วิ่งเล่น อี พี หนึ่งตื่นได้แล้วอีพิมพ์มึงไม่ตื่นกูไปก่อนละอะก่อนอื่นนะนะก็ต้องออกกำลังกายก่อนแล้วก็กินข้าวแล้วก็อาบน้ำแต่งตัวเรียบร้อยโอเคได้เวลาไปทำงานแล้ววันนี้ก็ต้องนั่งมอเตอร์ไซค์ไปไม่ทัน
โบใช่ไหมคะ
มีนัดเก้าโมงอ่ะนี่ต้องรีบแล้วเนี่ยโอ้ยน้องๆฟล็อกซี่เจอหวังทางแล้วน่ารักจริงๆเลยแม่เอ้ยแม่แม่
ถึงแล้วกีตาร์ซีของเรา
พอถึงก็กระหายน้ำอะนะเอาจ้าเอ๋เจอครูสอนเต้นของเราแล้วพี่แนนเอ้
ไม่ทราบว่าพี่แนนของเราจะกินอะไรวันนี้ครับ อ่า นี่สว่างแล้ว
จบไปปะ
เดี๋ยวเราจะไปเรียนเต้นกันแล้ว
ก่อนเรียนเต้นนะเราก็มีพันธสัญญาหรือว่าชันชีบางอย่างกับครูสอนเต้นของเราด้วยนะ
ก็คือเราบอกพี่แนนนะนะว่าตอนนี้เราจะลงคลิป ให้ได้เยอะที่สุดใช่ไหม
วันละคลิป
วันละคลิปตายผม
ตายแล้วพี่แนนบอกให้ลงวันละคลิปเราจะทำยังไงเดียเอาเอาเดี๋ยวค่อยคิดเดี๋ยวคิดเอาเรียนเต้นก่อนแล้วกันอ่าอ่ายกมาเพลงพี่จีมินนั้นเนี่ยเพลง
ตายผม
Serendipity เอากันสิมันเต้นยากมากเลยอะแต่ว่าใจรักสู้ต่อไปเว้ยโอ้โหสู้สู้สู้มานะตอนนี้แม่เราก็กำลังสาธุเอ้ยสาธิตท่าที่เราทำผิดนะให้เราดูเราจะได้เก็บไปแก้ว้าว
อ่าตรงนี้ตรงนี้ใช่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 คิดชื่อรายการออกแล้วพี่แนน วิ่งเล่น เราเรียนเต้นเสร็จแล้ววันนี้ เป็นไงบ้างคะพี่แนน
เยี่ยมจริง
ปวดหูปวดหัวกับนักเรียนไหม
ๆไม่เลย
ไม่เลยกัดฟัน
เรียนเต้นเสร็จแล้วก็ต้องไปสอนกันต่อแล้วคนนี้
คนแรกของฉันก็คือน้องโฮยานะครับ น้องยาเป็นไงบ้างลูก เป็นไงบ้างลูก เป็นคนเอาฉันขอสัมภาษณ์เธอหน่อยน้องโฮยาแล้วโฮยาที่เขาบอกว่าโฮยากินแมวนี่เป็นเรื่องจริงไหม
น้องโฮยาอดทนหน่อยนะครูเดี๋ยวครูก็โตแล้วลูกเอ้ย
ที่เขาบอกในสื่อในสื่อต่างประเทศเนี่ยเขาที่เขาลงข่าวหนังสือพิมพ์เนี่ยบอกว่าน้องโฮย่ากินแมวสีส้มหน้าปั๊มที่พระรามสองสมัยดำ
น้องโฮยาจะตอบว่าอย่างไร
นี่เป็นเรื่องจริงใช่ไหม แม่ก็เลยโพสต์ว่าน้องโฮย่าเหมือนแมวเพราะน้องโฮย่ากินแมวใช่ไหม
พี่ๆนักข่าวฟังคำตอบโฮย่าไว้นะครับ
อยู่ในท้องใช่ไหมตอนนี้แมวดิ้นอยู่ใช่ไหม ที่หนูผอมเพราะหนูกินแมวเข้าไปใช่ไหมลูกอืม
ทันใดนั้นโฮย่าก็พูดว่า
แมวบ้านหนูไม่ผอม
ทำไม
แมวบ้านหนูอ้วน
<laughs> ฝากเลย
เออมันต้องอย่างนั้นแหละลูก
ที่สองก็คือน้อง
บอลลู
ความจริงคนที่สองคนที่ชื่อไมน้องไมลีนนะครับน้องไมลีน
น้องไมลูน น้องไมลูนวันนี้เพิ่งสอบปลายภาคเสร็จใช่ไหมลูก
จ้า
เรียบ
ก่อนอื่นก็บังคับเด็กให้แพลงก่อนเลยนะครับพอเสร็จก็ไปวอร์มเสียงเลยแต่ว่าน้องเหนื่อยอ่ะน้องก็เลยนอนวอร์มเสียงโถเจ้าแสบของครู
เอ ห้า หนักๆนะ
แต่ถึงจะอย่างไรนะเสียงก็ยังออกอยู่นะจ๊ะ
ไป หายใจ อ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยลาก
อ่ะตายแล้วหมดแรงแล้วก็ยังหมดแรงอยู่และหมดแรงต่อไป แต่ก็ยังใจสู้นะ อ่ะเอาล่ะเสร็จจากสอนน้องไมลินเสร็จก็มาซ้อมวงกันต่ออีกสามชั่วโมงยาวไปยาวไป เมื่อไหร่จะถึงหอ เอา sound check sound check สักหน่อยมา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 อ่ะเมื่อ sound check เสร็จแล้วก็อ่ะให้พี่บังวุฒิเลือกเพลงแรกเลยว่าจะเอาเพลงอะไรมามา
ถามคำ
คำ
ตอบคำถามคำตอบคำ
ถามคำตอบไว
ถามคำตอบไปโอเค
ถามคำ
อ่ามาเจอแล้ว
เจอแล้วอ่ะ
เปิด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 
เธอไม่รักเธอไม่เขาหรือว่าฉันไม่ใช่
ใช่ล่าสุดไปเลย มีเสียงที่ว่างด้วย
ซ้อมเสร็จแล้ววันนี้ อ่ะ
เฮ้ยทำบอกครับ
พวกเราชื่ออะไรนะพี่
สมาน
สมานหัวหีบการันใช่ไหม
ใช่ สมานที่ไม่ใช่สามานนะ
นี่สแมน
สมาน
ปิดได้ยังวันนี้ น่าจะยังไม่ได้แต่ต้องไปปิด vlog ที่บ้าน
ความจริงก็คือปิดรายการวิ่งเล่นที่โรงเรียนนี่เลยนั่นแหละเพราะว่ากลับบ้านปุ๊บก็หลับเป็นตายเลยตายไปเลยทีนี้
เขายังเก็บกันไม่เสร็จเนาะเรารอก่อน เพียงว่ากลับกับมือกีตาร์ไงเราซ้อนมอเตอร์ไซค์ของกีตาร์ อ่าน้องกล้อง
ไว้มาร้อยกันต่อกับวิ่งเล่น อี พี สอง